สวัสดี วันนี้ก็มาพูดถึงว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดง ชีวิต ให้แก่พระภิกษุทั้งหลาย500 องค์ ที่พระพุทธเจ้าแสดงนั้น มีใจความว่า ชีวิตของคนเรานี้เปรียบเหมือนกันกับพายัพแดด ทำไมพระพุทธเจ้าจึงเปรียบชีวิตของคนเหมือนพายัพแดด ท่านทั้งหลาย เมื่อเวลาที่แดดมันกล้าๆเราจะเดินไปตามถนน เราจะมองเห็น รู้สึกว่าจะมองเห็นเป็นเงาเงา เป็นเงาเงาพิเศษ ที่เขาเรียกว่าพยับแดดเนี่ย มันเป็นเงาเงาพิเศษ นึกว่ามันจะมีตัว แต่พอเวลาเดินไปแล้วเนี่ย ยิ่งเดินมันก็ยิ่งหาย ยิ่งเดินก็มันก็ยิ่งหาย ก็กลายเป็นว่าพายัพแดดนั้นไม่มีตัว แต่ว่ามองเห็นได้ ท่านเปรียบเทียบเหมือนกันกับชีวิตมนุษย์หรือคน ที่เราเกิดมาเนี่ย เปรียบเหมือนพายัพแดด ก็เพราะว่า ชีวิตของคนเราเนี่ย ไม่รู้มันจะดับสูญไปเมื่อไหร่ มันไม่มีความเที่ยงแท้ คือว่า เราก็จับได้ ร่างกายของเราก็จับได้ แต่ว่าที่จริงแล้ว มันก็เป็นเพียงธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม พระองค์อธิบายอย่างนั้น ที่พระองค์อธิบายอย่างนั้นเนี่ย พระองค์ต้องการจะให้ภิกษุ500นั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพราะว่าภิกษุ500นั่นน่ะ มีอินทรีย์แก่กล้าแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรมาก พูดนิดเดียว ท่านก็จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ดังนั้น พระพุทธเจ้า จึงเรียกพระภิกษุ500ที่มีพลังจิตพูดกันง่ายๆว่าที่มีพลังจิตพอเพียงแล้วสะสมมาพอเพียงแล้ว พร้อมแล้วที่จะสำเร็จ พระองค์จึงได้ยก ชีวิตของคนเหล่านี้เปรียบเหมือนพยับแดด เมื่อเปรียบเหมือนพยับแดดแล้วมันก็คือว่า ไม่ได้มีอะไร มีแต่ ธาตุทั้งสี่มาผสมเข้ากันเท่านั้น แล้วก็มาเรียกกันว่าเป็นมนุษย์แล้วก็มามี พูดกันแล้วก็มาเห็นหน้ากัน แล้วก็ มีการสังสรรค์กัน แล้วก็มีอะไรต่ออะไรเกิดขึ้น แท้ที่จริงแล้วคือธาตุทั้งสี่ เมื่อพระองค์อธิบายจบซึ่งไม่เกินกว่า30 นาที พระ500 องค์ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์หมด ทำไม องค์อื่นถึงไม่เรียกมา ทำไมถึงเรียกมาแต่เฉพาะพระ500 องค์นี้เท่านั้น เพราะว่าองค์อื่นอยู่ในวัดพระเชตวันนั้นในขณะนั้นมีเป็นพันเป็นหมื่น แต่ว่า500 องค์เนี่ย เขาได้ ทำสะสมพลังจิตมาเพียงพอแล้ว ก็เพียงว่ามาแนะนิดเดียวท่านเมื่อจบธรรมเทศนาก็สำเร็จพระอรหันต์ ฉันใดก็ดี เราท่านทั้งหลาย ในการที่เราจะดำเนินมัชฌิมาปฏิปทา คือการปฏิบัติหนทางกลาง เพื่อเป็นการสะสมพลังจิตนั้น จึงเป็นหนทางที่ถูกต้องแล้ว แม้ว่าท่านจะมีกิจการงานเกี่ยวข้องกังวลมาก ยากที่จะปลีกตนของตนเข้าไปป่าไปดงไปปฏิบัติ ท่านก็ทำของท่านได้ตลอดเวลา แม้ว่าจะไปอยู่ในป่าในดงก็ไม่พ้นที่จะต้องสร้างพลังจิต เราอยู่ในบ้านเราก็สร้างพลังจิตได้ พอเมื่อสร้างพลังจิตได้พอเพียงแล้วก็เหมือนกับพระ500 องค์นั่นแหละ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมก็สำเร็จ มิใช่แต่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วก็ทำให้เสร็จเท่านั้นก็หาไม่ ยังมีพระอีกองค์หนึ่ง ท่านเดินทางมาไปวิเวก เดินทางมา ไปทำสมาธิมา ในป่าในโรงมา นานแล้ว แต่ท่านก็ไม่ได้สำเร็จ ท่านก็ตั้งใจจะมาฟังเทศน์ให้พระพุทธเจ้าเทศน์เราจะได้สำเร็จท่านก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่พอเวลามาถึงที่พระพุทธเจ้าประทับพระองค์ก็ทรงบรรทมเสียแล้วพักกลางวัน อย่างนี้พระองค์นั้นก็ไม่มีโอกาสเข้าเฝ้า ก็เลยนั่งอยู่ที่ตรงชายคา ในขณะนั้นฝนก็ได้ตกลงมา เมื่อฝนตกลงมาแล้ว น้ำมันก็ย้อยลงไป ย้อยลงไปจากชายคา น้ำย้อยลงไปจากชายคาแปะแปะแปะแล้วก็หายไป ท่านก็ได้สติว่า น้ำเนี่ยมันย้อยลงมาจากชายคา แล้วมันก็หายไป ไม่มีใช่สาระไม่ใช่ตัวตนตัวของเราก็เช่นเดียวกัน ก็แบบเดียวกันกับน้ำที่หยดลงไปนั่นเอง ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์โดยที่ไม่ต้องไปให้พระพุทธเจ้าเทศนาให้ลำบากอีก อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายในเมื่อเราดำเนินมรรค เราได้ขึ้นต้นแล้วมันก็จะต้องถึงที่สุดท้าย ต่างแต่ว่ามันจะช้าหรือเร็วกว่ากันอันนี้ก็สุดแล้วแต่ มันจะเป็นไปแค่ใดอย่างไร เพราะว่าถ้าเรารู้จักหนทางในการที่จะดำเนินจิตของเราให้ถูกแล้วมันก็ไม่ค่อยช้า แต่ว่าถ้าหลงไปทางโน้นบ้างหลงไปทางนี้บ้าง มันก็คงจะช้าแต่ยังไงยังไงเมื่อเข้ามาสู่หนทางกลางแล้วก็จะต้องไปพบจุดท้ายปลายทางเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายไม่ต้องไปวิตกกังวลว่าทำไม ฉันอยากได้นิพพาน ในชาตินี้ฉันอยากจะได้นิพพานแล้วฉันไม่อยากอยู่มันทุกข์เหลือเกิน อะไรอย่างนี้ ท่านจะบ่นไปสักอะไรก็บ่นไปเถอะแต่มันก็ไม่ได้สำเร็จเพราะว่าพลังจิตมันไม่พอ ไม่พอก็บ่นไป บ่นไปมันก็ไม่ได้สำเร็จเพราะว่า เรามีพลังจิตนิดเดียว แล้วก็มีหนำซ้ำยังไม่รู้เรื่องอะไร แล้วก็เลยไปทำสมาธิให้มันลึกซึ้งเกินไปก็ดูดกินพลังจิตพลังจิตก็ไม่รู้จะพอมันก็ต้องเวียนว่ายไปอีกนานอย่างนี้เป็นต้น แต่ทีนี้ในเมื่อเรามาพบหนทาง คือสัมมาสมาธิที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิ เป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นการปฏิบัติหนทางกลาง ทำไมจึงว่าหนทางกลาง เพราะว่ามันเป็นหนทางพอดีมันพอดีได้พอดี แต่ถ้าหากว่าไม่กลางมันลึกไป เนี่ย มันก็สูบกินพลังจิตทำเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นทำเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น มันก็เลยไม่เป็นเศรษฐีมันก็เลยต้องเป็นคนจนไปตลอด แต่ว่าทำแล้วก็รู้จักเก็บทำแล้วก็รู้จักเก็บ เหมือนกันกับสมาธิที่เราทำกันอยู่ เราก็พัฒนาจากสมาธิที่สร้างขึ้น หรือ ไม่ใช่เราจะต้องพัฒนาจากสมาธิธรรมชาติให้มาเป็นสมาธิที่สร้างขึ้น สมาธิธรรมชาตินั้น คนเราทุกคนมีสมาธิอยู่แล้ว มีสมาธิอยู่แล้ว แต่ว่าสมาธินั้นไม่ได้เก็บ มันเป็นสมาธิธรรมชาติมีวัน ใช้วันมีวันใช้วัน ทีนี้พอเรารู้จักหนทางมัชฌิมาปฏิปทาปฏิบัติสมาธิ ในหนทางกลางแล้วทีนี้เราก็มีเก็บทำเท่าไรก็เก็บเท่านั้นทำเท่าไรก็เก็บเท่านั้นยังไงเสียในไม่ช้าเราก็ต้องบรรลุ ธรรมแน่นอนข้อสำคัญที่สุดนั้นท่านทั้งหลาย การทำสมาธิอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่ามาไปคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ทำก็ได้ มันไม่ใช่ไม่ทำมันไม่ได้หรอกมันต้องทำ เมื่อทำแล้ว ก็จะต้อง ได้พลังจิตอันนี้เก็บเอาไว้จะเป็นสมาธิยังไงก็ตาม เมื่อสร้างสมาธิมากขึ้นแล้ว สามารถเก็บพลังจิตนี้ได้ ตลอดไปแล้วมันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้บรรลุมรรคผลต่อไปสวัสดี
สา